มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน ยังไม่ได้นั่งเลย <laughs> ถ่ายกล้องก่อน ผสมนาลา ผสมนาลากิน ก่อนกินข้าว อืม มาค่ะพี่น้อง ตำละมื้อนี้ญี่ปุ่นร้อนมากแบบนี้ นะคะผสมนาลา โอ้ยผสมนาลา ผสมนารา กินได้ค่ะ ตัว ใส่น้ำส้มนะน้ำส้มเหลือหน่อยนึง อืม อ่าผสมกับน้ำเปล่านี่แหละ เอาซ่อนไปใส่หน่อยซ่อน ซ่อนคน โคลาเกนนะคะโคลาเกน เอาส่วนบ่สิอ้าว ส่วนคน คนก่อนค่ะ นั่นล่ะ ฮ้อนหลายมื้อนี้ฮ้อนญี่ปุ่นฮ้อน เหงื่อออก ตำบักหุ่งก็เหงื่อออก ผสมในตำบักหุ่งให้เบิ่งค่ะ ไม่เรื่องเลยก็สิกินอืม ผักกับผักมันบ่เห็น ลงต่ำกว่านี้บ่ โอ้ยกล่องรีเสิร์ชอันนี้ก็ต่ำไปมองไม่เห็นเนาะ ต้องกล่องรีเสิร์ชนะคะกล่องรีเสิร์ช นี่ค่ะเห็นอยู่ กล่องก็ตั้งเอามือนี้บ่ได้เสขา นะคะกล่องตั้งเอาเอาไปหน่อย มันกินหลายกว่าค่ะผสมอันนี้เข้าไป ผสมน้ำส้ม นะคะมุดแค่นี้มันจะออก รอเพื่อนสาวมาอยู่ว่าจะมาไหมน้อเพื่อนสาวนี่ เพื่อนสาวว่าจะมาเบิ่งกาแฟ ก็จะมาดูกาแฟ รออยู่ถ้านางไม่มาก็จะออกไปนั่น นางบอกว่านางจะมานะ มาค่ะก่อนจะกินข้าวโคลาเกน อืม ใส่น้ำส้มเข้าไปค่ะน้ำส้มมัง มีมังโงมีพูเรนอืมของญี่ปุ่นอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมะม่วงด้วยอืมผสมเข้าไป มันจะได้กินง่ายอือฮึ ตอนเช้าตอนเช้าผสมกาแฟไปแล้ว อ่า เช้าผสมกาแฟ อืม ตอนเย็นอีกซองเป็นสามซอง มันอยู่บ้านนะคะ ปกติก็กิน เช้า เย็นแค่นั้นแหละโคลลาเจนสองซอง วันนี้อยู่บ้าน กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงทีเดียว จบ
難しいことはよくわかんないけど。
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เติมน้ำเปล่าไว้ เวลากินข้าวเสร็จแล้วก็ นะคะจริงจะเอาใส่น้ำอุ่นนั่นแหละ อันนี้มันจะออกข้างนอกเลยนี่ ทรายตัวนี้ออกจะออกข้างนอกอะ โอเคมากินส้มตำน้ำกันมื้อนี้ใส่ ขนมจีน ตำใส่เห็ดหูหนู ใส่อะไร ใส่ปลาหมึกอะมีกุ้งอยู่แต่ว่าใส่มันใส่ปลาหมึกอย่างเดียว กินแบบเฝ้าๆนะคะมื้อนี้กินเฝ้าๆรอเพื่อนสาวไม่มาถ้านางมาก็ นางอยากกินก็ให้นางกินคนเดียว อือหือ มันร้อนนะคะ ไม่ร้อนร้อนอากาศไม่ใช่ร้อนตำส้มตำนะมาพี่น้องมามา มาเสียบน้ำลายไหล อืม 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 มันใส่ซ้อนค่ะมันใส่ซ้อน อืม อืมเสียบหลายปลาร้าทำเองปลาร้าต้มเองค่ะพี่น้อง อืม เสียบครับ หอมข้างหลังบ้านเจ้าของโอ้ย มีน้ำเข้าไป อืม ตำตำตำว่าง จัดจานผิด มาค่ะมาเต็มจะเห็ดหูหนู อืม เห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนู ผมบ่แซ่บกินมือดอก อืม แซ่บคือกินมือ กินมือแซ่บกว่า อืม ปลาหมึก อืม
星が光ってるのは表面温度が高いかどうかで、表面温度が高ければ高いほどはっきり見えるのね。
อือหือ
が勉強すればするほどさんびゃくまんはらえる。
ผัก ยัดเข้าไปผัก อืม
絶対さんびゃくまん取ってきてね。
โอ้ยปลาแสบคือกินมือ ขอโทษหลายๆด้วยค่ะกินมือดีกว่า นะ
いち問目はよねん生社会の問題です。
บ่หม่อมมือ พี่น้องเอ้ย
国土地理院が定める地図記号で消防署を表すのは次のうちどれでしょう。
อืม มือแสบกว่า
言った言った。
กินฮอดบ้านเฮานะ ผักปลูกเอง ปลูกเองหมดละผักมันไปอยู่เมืองไทย จะปลูกเองหมด ปลูกคนผักขั้นจองหมด เลี้ยงสัตว์สุยังอ้าว เดี๋ยวไปอยู่บ่ค่ะ อืม อืมไปกลับพี่น้องค่ะ ไปให้กินเพราะว่ามันจะยาววิดีโอ แค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายโอ้ยอยากกินโดนแต่ว่า วิดีโอมันเอาลงคลิปยาก แซ่บคักแซ่บคัก ไปแล้วพี่น้องอืม บ๊ายบายค่ะไปเฮ็ดกินได้ค่ะ โอ้ย